รัฐมนตรีจิราพรเป็นประธานพิธียกช่อฟ้าศาลากตัญญู วัดสว่างโพธิ์ทอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดสว่างโพธิ์ทอง หมู่ สี่ ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าศาลากตัญญู โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรคุณาธาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอสุวรรณภูมิ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี ศาลากตัญญูแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อตอบแทนคุณูปการของบูรพาจารย์ และบุพการีของพระเทพวชิรคุณาธาน ที่ได้ร่วมกันพัฒนาวัดทางด้านกายภาพและด้านการศึกษาด้วยความวิริยะอุตสาหะ อันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน บรรยากาศในพิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนที่มาร่วมงานต่างอิ่มเอมใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีอันเป็นมงคลในครั้งนี้ พร้อมร่วมใจกันยกช่อฟ้าขึ้นสู่หลังคาของศาลา และชมการฟ้อนรำของนางรำตำบลสะคู ซึ่งฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน